รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จริงๆ ก่อนจะเป็นนักออกแบบเว็บไซต์เนี่ยเว็บมันเป็นภาษาแรกที่ทุกคนสามารถเรียนได้นะอย่างเช่นเราตอนแรกเราเข้าไปปีหนึ่งสิ่งแรกเลยเราเขียน programming programming เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่หน้าจอดำๆสมัยผมนะหน้าจอดำๆตัวอักษรสีเขียวนะแต่มันเริ่มมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเว็บอินเทอร์เน็ตยุคนั้นใช้ Netscape เก่ามากเลยนะก็จะเป็นเหมือนกับว่าเฮ้ยมันมีเว็บเพจขึ้นมาว่ะทำยังไงที่เราจะเขียนได้ เฮ้ยลองดูดีกว่ามันก็ไปศึกษาดูอ๋อจริงๆคือมันเป็นแค่แท็กเปิดแท็กปิดมันมันง่ายกว่าเขียนโปรแกรมแต่คนส่วนใหญ่ที่กลัวเทคโนโลยีจะคิดว่ามันยาก จริงๆ ถ้าเราเรียน web designer เนาะเราต่อยอดไปอะไรบ้าง สมมุติถ้าเกิดเราออกแบบ wireframe สิ่งแรกที่เรามีคือ design thinking การลำดับ สอง คือ empathy เรามี สอง หลักนี้จริงๆ เราไปได้ทุกสายนะครับ แล้วก็ยุคนี้ปัจจุบันนี้ผมมองว่าการทำงานที่ไม่ตรงสายงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอีกต่อไป ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์บัญญพล คุณสวัสดิ์นะครับ เป็นรองคณบดีที่วิทยาลัย Creative Design and Entertainment Technology มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับผม จริงๆ ก่อนจะเป็นนักออกแบบเว็บไซต์เนี่ย เว็บมันเป็นภาษาแรกที่ทุกคนสามารถเรียนได้นะ อย่างเช่นเราตอนแรกเราเข้าไปปีหนึ่งนะจะบอกเข้ามหาลัยปีหนึ่งนะครับ สิ่งแรกเลยเราเขียน programming programming เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่หน้าจอดำๆสมัยผมนะหน้าจอดำๆตัวอักษรสีเขียวนะแต่มันเริ่มมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเว็บอินเทอร์เน็ตยุคนั้นใช้ Netscape เก่ามากเลยนะก็จะเป็นเหมือนกับว่าเฮ้ยมันมีเว็บเพจขึ้นมาว่ะทำยังไงที่เราจะเขียนได้ เฮ้ยลองดูดีกว่า มันก็ไปศึกษาดูอ๋อจริงๆ คือมันเป็นแค่แท็กเปิดแท็กปิดมันมันง่ายกว่าเขียนโปรแกรม แต่คนส่วนใหญ่ที่กลัวเทคโนโลยีจะคิดว่ามันยากนะแต่ในความเป็นจริงคือมันง่ายแหละแต่ถามว่ามันง่ายมากไหมมันก็ไม่ได้ง่ายมากนะครับคือ คือมันเขียนได้แต่ทำให้มันสวยทำให้มันตอบโจทย์ทำให้มันมีเอฟเฟกต์เนี่ยอันนี้ยากตรงนั้นคือส่วนที่ยากเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยลองหยิบมาทำตัวเว็บประมวลผลพวกแบบภาพของรุ่นเราดีกว่าก็จะเป็นรุ่นที่เราเรียนเอาข่าวสารภายในคณะเอามาตอบโจทย์ดูจัด domain name อ่ะเราก็ไปศึกษาว่ามี domain name ฟรีนะอ่าก็จากตอนสมัยนั้นก็จะเป็น Yahoo นะครับปัจจุบันนี้ต้องจ่ายเองนะต้องสามร้อยกว่าบาทต่อต่อต่อหนึ่งปีมั้งนะฮะแล้วก็ทำให้มันเกิดเป็นเว็บไซต์ขึ้นมาให้คนเข้าไปดูได้นะครับเราสามารถทำเป็น casual ตอนแรกรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนเข้ามาแล้วก็โต้ตอบกับเราเยอะขึ้นเราก็เปิดเป็นเว็บบอร์ดก็เอาตัว engine บางตัวทำเป็นเว็บบอร์ดพูดคุยกันนะครับแล้วก็หลังๆมาก็มีคนมาจ้างให้ทำเว็บไซต์สินค้าต่างๆบริการต่างๆแล้วก็ต่อจากเว็บไซต์มาก็กลายมาเป็นพวก web programming ทำระบบทำนู่นนี่นั่นแล้วก็มาจบที่การทำตัวระบบอีคอมเมิร์ซนะครับอีคอมเมิร์ซก็คือจะเป็นขั้นกว่าที่ต้องจัดการเรื่องข้อมูลด้วย policy พี ดี พี เอ เยอะแยะมากมายในยุคนี้เลยนะครับแต่จุดเริ่มต้นคือเราต้องการทำเว็บเพื่อที่จะได้ รวบรวม information ที่เรามีอะไรบางอย่างที่เราอยากจะสื่อสารออกไปนะครับอันนี้หลักๆของทุกคนผมมั่นใจว่าอยากมีเว็บของตัวเอง หรืออยากจะมี portfolio ของตัวเอง ที่เป็นการบอกว่าเราคือใครเราทำอะไรและเราอยากให้เขาเห็นอะไร ก็ถ้าเกิดเรามองในเรื่องของการเปรียบเปรยนะครับการออกแบบเว็บไซต์เนี่ยมันจะมีสอง สองฝั่งนะหนึ่งคือ โลกนี้จะมีวิศวะกับสถาปัตย์เนาะที่เป็นคนออกแบบบ้าน นักออกแบบเว็บไซต์เนี่ยจะเหมือนสถาปนิกก็คือเป็นคนออกแบบก่อน ว่าความเป็นไปได้เป็นยังไง ห้องนี้ควรเป็นแบบไหน ห้องนี้สีอะไร แล้วก็ควรจะมีfunctional การใช้งานแบบไหนครับแล้วค่อยส่งไปให้ทางวิศวกรรมนะครับเป็นคนออกแบบห้อง ทีนี้ถ้าเกิดเป็นเป็นเว็บนะฮะนักออกแบบเว็บไซต์หรือ web design เนี่ยมันคือคนที่วาง wireframe คนที่วางว่าบล็อกนี้จะโชว์อะไรตัว message ไหนจะปรากฏขึ้นมา จะมีการเคลื่อนที่แบบไหน จะเป็นการไล่สีเฉดไหน แล้วก็ส่งให้ทางเว็บโปรแกรมเมอร์ครับเอาไปทำต่อ ก็คือเป็นการออกแบบเพื่อนำไปใช้งานครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือเป็นสถาปนิก สถาปนิกก็คืออ่าเก็บ requirement ก่อน ครั้งแรกคือขั้นตอนในการพูดคุยกับลูกค้าก่อนอ่าพูดคุยว่าคุณอยากได้เว็บไซต์เป็นแบบไหน คุณอยากได้เว็บเป็นรูปดีไซน์ของสีรูปแบบของ flow ทางเข้านะครับมีเมนูลำดับขั้นต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ดังนั้นก็คือเก็บ requirement เสร็จแล้วนำไปเขียนเป็น blueprint นะครับ การเขียนเป็น blueprint เนี่ยมันก็คือพิมพ์เขียวเนาะถ้าพูดเป็นภาษาทางการก็คือพิมพ์เขียว ก่อนจะส่งให้วิศวะทำนะครับไอการทำพิมพ์เขียวเนี่ยมันต้องมีการคิดแล้วว่าพื้นที่ที่เหมาะสมในพื้นที่ของพื้นที่ตรงนี้เราควรจะแบ่งสัดส่วนยังไงอ่าเว็บดีไซน์ก็เหมือนกันครับมันคือการวาง wireframe จริงๆ ก่อนจะมาเป็นเรื่องของศิลปะหรือเทคโนโลยีนะครับไอ้ทักษะตรงนี้เป็นทักษะที่เราสามารถที่จะ push up หรือเสริมได้หลังจากที่มานะครับในความเป็นจริงคือไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่ขอให้มีเรื่องหนึ่งคือทักษะของความเป็น empathy กับ design thinking ไอ้คำว่า empathy คืออะไรความเห็นอกเห็นใจมันเกี่ยวอะไรกันไหมมันเกี่ยวนะ เช่น ก่อนที่เราจะออกแบบเว็บไซต์ครับเว็บนี้มันคือข่าวสาร ดังนั้นบล็อกในการแสดงผลเนี่ยมันไม่ควรจะมีภาพที่ใหญ่เกินไป ดังนั้นคนอ่านน่ะคือคนที่เราต้องเข้าใจเขาว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาอยากเห็นอะไรอ่าเห็นภาพเปิดไหมหรือจะเห็นรายการสินค้า การออกแบบอีคอมเมิร์ซมันก็ต้องเป็นรายการสินค้านะครับคนที่ออกแบบเว็บข่าวก็ต้องเห็นข่าวที่เยอะ แต่คนที่จะออกแบบเป็นเรื่องของพิพิธภัณฑ์อย่างเงี้ยก็ต้องเป็นภาพที่สวยๆมันคือเรื่องความเข้าใจก่อน พอเข้าใจเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยไปทำ design thinking ว่าเฮ้ยลำดับที่ หนึ่ง เว็บไซต์จะมีทั้งหมดกี่เลเวลให้คิดง่ายๆก่อนมี หนึ่ง สอง สามเลเวลที่ หนึ่ง คือหน้าแรก ซึ่งปัจจุบันนี้คนไม่ค่อยเข้า คนจะเข้าคือหน้าข้างในก่อนคือเลเวล B คือสองนะครับสองคืออะไรกดจากลิงก์โซเชียลเน็ตเวิร์กเข้ามาเจอ ดังนั้นต้องเริ่มจาก สอง ก่อนแล้วค่อยกลับไป หนึ่ง คือหน้าแรกที่เป็นหน้าบ้าน คนส่วนใหญ่จะทะลุบ้านเราเข้ามามาอยู่ที่หน้าที่ สอง ดังนั้นต้องเข้าใจกันว่า flow ในการอ่านเนี่ย title ต้องใหญ่ขนาดไหน ควรจะมีภาพเปิดก่อนไหมหรือควรจะมีคำเปิดก่อน มันเป็นหลักของการที่แบบว่าเข้าใจก่อน เข้าใจว่าคนเข้ามาอยากได้อะไร context ของเขา แล้วค่อยมาทำการ อ่ะวางระบบการออกแบบว่าจะออกแบบเป็นแบบไหน type ของคนสูงอายุไหมตัวอักษรต้องใหญ่ขึ้น ถ้าเป็นเด็กอาจจะใช้ฟอนต์ที่โฉบเฉี่ยว มันเป็นเรื่องของสองทักษะนี้ครับ แล้วค่อยมาเพิ่มในเรื่องของการทำดีไซน์นะครับ ดีไซน์จะเป็นเรื่องของทีนี้เป็นเรื่องการใช้เครื่องมือละ เครื่องมือก็คือพวกการใช้คอมพิวเตอร์พื้นฐานทั่วไปเลยนะครับ อาจจะเป็น wireframe การใช้เว็บเบราว์เซอร์ การ research นะครับเขาเรียกว่า Digital Literacy นะครับ แล้วก็ค่อยมาทำการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ จะบอกว่าเป็นดีไซเนอร์แล้วไม่เขียนก็ไม่ได้นะ ต้องเขียน เอช ที เอ็ม แอล Front End เล็กน้อยเพื่อให้โปรแกรมเมอร์เขียนต่อนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ จะบอกว่ามีความสำคัญยังไงเว็บไซต์เป็นเหมือนหน้าบ้านของเรานะ ก็คือสมมุติว่าทุกวันนี้จะบอกว่าเราเข้าโซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะเกินไปใช่ไหมฮะ แต่พอเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเจอเว็บเลเวลสองก็คือเข้าไปที่หน้าสองใช่ไหมแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าแพลตฟอร์มตัวนี้อ่ะลองจินตนาการว่าวันหนึ่งอ่าโซเชียลต่างๆเนี่ยมันเริ่มหายตัวไปมันปิดตัวไป แล้วสิ่งที่เราเคยสร้างไว้ในโซเชียลอย่างเดียวไม่มีเว็บเลยเนี่ยมันก็จะหายไปด้วย แต่ถ้าเกิดเรามีเว็บไซต์เป็นตัว stand alone ตั้งไว้ก่อนนะครับแล้วอาจจะเป็นจาก YouTube จาก TikTok จาก Facebook เนี่ยวันหนึ่งโซเชียลพวกนี้หายไปเนี่ยเว็บไซต์เราก็ยังอยู่ครับแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของการขายนะครับถ้าเป็นการขายสินค้าหรือขายพวกบริการพวกแบบโรงแรมที่เที่ยวหรือรีสอร์ทหรือลานกางเต็นท์อะไรพวกนี้นะครับการทำ Google Ads เนี่ยให้คนค้นหาได้เนี่ยเว็บไซต์ทำได้ดีกว่าบนโซเชียลเน็ตเวิร์กสมมุติถ้าเกิดเรา search ค้นหาใน เอส อี โอ ใน Google เขาเรียกว่าการทำ Search Optimization นะครับ Search Engine เนี่ยก็คือค้นคำนี้แล้วจะเจออะไรปรากฏขึ้นเป็นลำดับแรกๆเนี่ยก็คือตัวนี้แหละฮะเว็บไซต์มันจะอยู่นะครับแต่ถ้าวันหนึ่งเราไปฝากไว้ที่แฟนเพจ แล้วจินตนาการว่าวันหนึ่งแฟนเพจมันยุบ policy ไปว่าจะไม่มีเพจอีกต่อไป สิ่งที่เราสร้างไว้จำนวนคน follow แสนกว่าคนเนี่ยหายหมดเลยนะครับดังนั้นเว็บไซต์มันเลยจำเป็นไงมันต้องมีไว้เผื่อจะมีแผนสำรอง แผนอพยพ immigration หรือแผนในการสร้างสรรค์บางอย่างให้มันค้นหาได้ง่ายขึ้น หลายๆคนมักจะติดกับนะครับทุกคนมักจะติดกับว่าเว็บดีไซเนอร์ต้องออกแบบให้สวยให้ตอบโจทย์มี ยู เอ็กซ์ และ ยู ไอ อ่ะแล้วยิ่งหนักๆเลยคือคนเข้าใจผิดด้วยว่า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ คือวิชาเดียวกัน คือเรื่องเดียวกันจริงๆไม่ใช่นะ ยู เอ็กซ์ คือ User Experience ก็คือเราต้องไปดูว่าเขาอยากได้อะไร เขาอยากทำอะไร โจทย์ของเขาคือเขาอยากแก้ปัญหาอะไรบางอย่างได้ ยู เอ็กซ์ นะครับแต่เราอะชอบไปจับรวม ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อยู่ในวิชาเดียวกัน แล้วมันก็เลยมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับจริงๆ คือเราต้องเข้าใจเรื่องของ empathy ก่อน ยู เอ็กซ์ มันคือเรื่องของ empathy แล้ว ยู เอ็กซ์ มันมีคำว่า ซี เอ็กซ์ ด้วย Customer Experience นะครับดังนั้น ยู เอ็กซ์ กับ ยู ไอ คนละเรื่องกัน เสร็จแล้วพอเราได้ปัญหาหรือโจทย์ที่เขาต้องการมาเนี่ยเราจะเข้ามาทำ ยู ไอ ก็คือ User Interface นี่คือเรื่องของความสวยงามนะครับเรื่องของความสวยงามคือการออกแบบนะนี่คือสิ่งที่ต้องคำนึงแหละเพราะอะไรลูกค้าเราอยากได้แบบนี้ คนที่เข้าเว็บเราอยากได้แบบนี้ หรือตัวเราเองอยากให้มันสวยแบบนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่ควรคำนึงคือ ยู เอ็กซ์ หรือ ซี เอ็กซ์ ก็คือเว็บของเรามันแก้ปัญหาอะไรให้กับคนที่เข้ามา อาจจะเป็นอาจจะไม่ใช่เรื่องดีไซน์ความสวยก็ได้ อาจจะเป็น flow ที่ให้ข้อมูลก็ได้ information ก็ได้วิดีโอที่เราทำก็ได้ แต่คือมันแก้ปัญหาอะไรให้กับคนที่เขาคาดหวังกับเว็บเรา ดังนั้นจุดที่คำนึงเนี่ยทุกคนมักจะติดกับว่าเว็บต้องสวยต้องดูเอฟเฟกต์เยอะต้องโหลดเร็วต้องอะไร จริง ๆ มันใช่ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือเว็บเราตอบโจทย์ปัญหาอะไรของพวกเขาได้ดีที่สุดมากกว่าครับ นั่นคือ flow แรก ก็ย้อนกลับไปที่คำถามแรกว่า ถ้าเราเป็นสถาปนิกการจะออกแบบบ้านหลังหนึ่งเนี่ย เราต้องเก็บ requirement ไง เราต้องถามมาก่อนไงว่า คุณอยากได้อะไรแล้วเดี๋ยวเราทำให้นะครับมันคือเรื่องนั้นเลยครับผม หนึ่งเลยคือความท้าทายกับตัวเอง มีความแบบรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เป็นดีไซเนอร์แล้วเนี่ยเราต้องไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ บางครั้งคุณเคยได้รางวัล คุณเคยได้ award อะไรบางอย่าง แล้วคุณก็อยู่กับตำแหน่งนั้นเรื่อยๆนะแต่ดีไซเนอร์มันมันคือความที่แบบว่ามันจะมีคนที่มาเก่งกว่าเราเสมอในโลกใบนี้เออคือเราต้องแบบวันนี้เราอยู่ในแอ่งน้ำนี้ วันหนึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยเราควรต้องกระโดดไปอีกแอ่งน้ำหนึ่งเผื่อจะเจอคนที่มันเก่งกว่านะครับถ้าพูดถึงหนังกำลังภายในอะเนาะก็คือเราก็ต้องหายอดฝีมือกระบี่มือหนึ่งเพื่อไปพิชิตเขาอะโลกนี้มันก็เป็นอย่างนั้นแหละก็คือมันต้องหาอะไรที่เราพัฒนาตัวเองแล้วต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับดีไซเนอร์เหมือนกัน คือณวันนี้คุณดีไซน์ได้อย่างเดียวเนาะ วัน คิด เค พี ไอ วันรุ่งขึ้นแล้วกันว่านอกจากดีไซน์แล้วคุณตัด เอช ที เอ็ม แอล เป็นหรือยัง อ่าถ้าคุณตัดเป็นแล้ว เค พี ไอ ที่สอง เริ่มรู้สึกว่าอยากจะเรียน สาม ดี คุณสามารถเอา ทรี ดี เนี่ยหรือ สาม มิติเนี่ยมา render บนเว็บได้หรือยัง พยายามทำ achievement ให้กับตัวเอง มันจะเป็นการเหมือนกับว่าเฮ้ยวันนี้เราทำได้แค่นี้ เราต้องมีเป้าหมายว่าเราทำได้ดีขึ้น สิ่งหนึ่งที่ดีไซเนอร์ทำเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันทำอะไรที่มันได้มากกว่าเดิม แล้วก็เร็วกว่าเดิมนะครับ การทำได้มากกับการทำได้เร็วเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีไซเนอร์ควรจะ เก็บไว้เป็นเหมือนกับ achievement ในใจนะครับสองคือทำยังไงได้ว่าคำว่ารางวัลเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเงินก็ได้ เป็นคำชมก็ได้ เป็นการปิดงานได้ หรืออะไรก็ตาม หรือตัวเราเองที่ให้รางวัลตัวเองนะครับทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าคำว่ารางวัลเนี่ยไม่ได้ทำให้ ถ้าเรามีแล้วยกระดับตัวเองนะอยากให้คำว่าตัวเราเองนี่แหละที่ทำให้รางวัลนั้นมีคุณค่า ก็คือเฮ้ยเนี่ยทำแล้วสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่าแล้วมันตอบโจทย์อะไรได้บ้าง ก็ย้อนกลับไปว่าสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยเกิดประโยชน์อะไร ไม่ใช่แค่เป็นดีไซน์แล้วโชว์อย่างเดียวนะ มันอาจจะเป็นตัวอะไรบางอย่างที่มันสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันนะครับ มันคือเรื่องของการแบ่งปันกันการสร้างเครือข่ายการพัฒนาตัวเอง นี่คือสิ่งที่ดีไซเนอร์ควรจะเป็นในยุคนี้ครับผม จริงๆ ถ้าเราเรียนเว็บดีไซเนอร์เนาะอาจจะเป็นดีไซน์แล้วกันดีไซเนอร์เราต่อยอดไปอะไรบ้าง สมมุติถ้าเกิดเราออกแบบ wireframe สิ่งแรกที่เรามีคือ design thinking การลำดับ สอง คือ empathy เรามี สอง หลักนี้จริงๆ เราไปได้ทุกสายนะครับ แล้วก็ ยุคนี้ปัจจุบันนี้ผมมองว่าการทำงานที่ไม่ตรงสายงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอีกต่อไป คือบางคนแบบเรียนบางอย่างมาแล้วชอบบางอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับ แต่ต้นตั้งต้นเนี่ยสารตั้งต้นของการเป็น web designer เนาะมันจะทำให้เราสามารถไปเป็น graphic design ได้ มันสามารถทำให้เราไปเป็นครีเอทีฟได้ มันสามารถทำให้เราเฮ้ยชอบ programming เราไปทำด้าน programming ได้ แล้วก็สามารถต่อยอดในเรื่องของการออกแบบอะไรบางอย่าง คิดอะไรนอกโจทย์แล้วสุดท้ายกลายไปเป็นการออกแบบตัว ทรี ดี ไปเป็น digital museum หรืออะไรที่หลากหลายได้ แม้กระทั่งสายบริหารเนี่ยเราสามารถมาเป็น บี เอ ก็คือเอา Empathy เอา Design Thinking เนี่ยมาวิเคราะห์ความต้องการไปเป็น บี เอ Business Analysis นะครับตัวนี้ก็คือไปช่วยวิเคราะห์ว่าเว็บของลูกค้าอยากได้ flow แบบไหน ระบบของลูกค้าอยากให้มันแสดงผลแบบไหน ตรงนี้ก็จะเข้ามาตอบโจทย์ได้ ดังนั้นการอะไรที่เรามี Empathy ความเข้าอกเข้าใจ ความตีปัญหาในเรื่องของ Design Thinking ลำดับอะไรบางอย่างได้เนี่ยมันทำให้เราต่อยอดได้หลายอาชีพ แต่หลักๆ คือในเรื่องของ Digital Media เนี่ยก็คือในเรื่องของการทำกราฟิก การทำแอนิเมชันการทำระบบโปรแกรมเนี่ยมันมาตรงนี้ได้ครับ เด็กๆที่จะเข้าสู่สายงานนี้นะครับ จริงๆเนี่ยมันมีหลายสาขาเลย แต่ถ้าหลักๆเลยนะ ถ้าเราจะทำเป็นแบบสายตรงของการทำ web design สายตรงของการทำตัว interactive หรือการทำ informatic อะไรพวกนี้นะครับ หลักๆเนี่ยมันก็จะมีสายสาขา digital media หรืออะไรก็ได้ที่มีคำว่า digital content สอนตัวนี้นะสามอาจจะเป็นการออกแบบเชิงสร้างสรรค์พวก graphic design สามสาขานี้ได้หมดเลยนะครับและสุดท้ายคือ interactive design หรือเกมก็ได้นะครับถ้า interactive design คือการโต้ตอบนะการออกแบบสื่อเชิงโต้ตอบ ปัจจุบันมันคือ digital museum ที่ผมบอกแหละเนี่ยการทำสื่อโต้ตอบได้ คือเขียนเหมือนเกม แต่มันมีอะไรที่กว้างกว่าเกมแล้วนะครับตรงนี้นะก็สามารถที่จะเรียนในกลุ่มนี้ได้ ขอให้มีคำว่า digital art digital media interactive media แล้วก็ game development เนี่ยมีหมดเลยนะครับหรืออาจจะเป็น ไอ ที ธรรมดาก็ได้ เพราะบางคนคือทำสาย ไอ ที ก็จะกว้างกันเลยครอบ เพราะอะไรครับ เพราะไอ้สิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้เป็น subset ของคำว่า information เทคโนโลยีก็คือเป็น subset ของ ไอ ที ครับผมเป้าหมายแรกที่อยากให้เรียนรู้เลยนะครับคือการแบบจริงๆจริงๆทุกคนอาจจะบอกว่าทักษะ skill สำคัญเนาะและเด็กบางคนคือต้องการให้เราจับมือทำถ้าจับมือทำแล้วเขาทำได้ จับมือแล้วเขาดีไซน์ได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วผมจะพูดแบบเชิงเป็นปรัชญาแล้วกันนะครับแสงเงาและมุมกล้อง สีหรือแม้กระทั่งอารมณ์บางอย่าง อย่างตากล้องที่ถ่ายอะไรเงี้ยนะมันเป็นสิ่งที่สอนกันไม่ได้เลย มันเป็นสิ่งที่ผม guideline ให้ได้อย่างเดียวไอ้สิ่งที่ผมอยู่ในสไลด์บรรยายเนี่ยมัน guideline ได้อย่างเดียว สิ่งที่คุณจะได้ไปเนี่ยมันคือสิ่งที่คุณว่าคุณไปเห็นอะไรมา คุณชอบอะไรแล้วคุณเก็บมันไว้ไหม มันเป็นเรื่องของประสบการณ์คำว่าประสบการณ์ไม่ใช่ทักษะนะแต่คือประสบการณ์ที่เรา impressionist คือเราประทับใจอะไรเราอยากได้แบบนี้ บางทีเด็กบอกว่าผมอยากได้ภาพแสงเงาที่เหมือนกับงานของตัว Terrence Malick อาจารย์ช่วยสอนหน่อยครับ อาจารย์สอนไม่ดิอาจารย์ไกด์ให้ได้ว่าหา literature มาให้ ดังนั้นทักษะแรกเลย information literature อาจารย์ช่วยได้นะทำ literature กัน งานของ Terrence Malick มีอะไรบ้างมาดูกันนะแต่ถามว่าสอนได้ไหมสอนไม่ได้ แสงเงามุมกล้องสีหรือ reflection พวกนี้คือมันเป็นเรื่องที่คุณต้องไปประทับใจและ adapt กันเอง แต่เราสามารถสอนว่าใช้เครื่องมืออะไรในการทำให้มันเกิดขึ้นมาได้ แต่ adapt ให้มันเกิดใช้งานได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณละนะครับความเข้าใจผิดของเด็กหลายๆ คนจะเข้าใจว่ามามหาลัยคือจะได้ทุกอย่าง แต่ในความเป็นจริงคือคุณได้ทักษะ คุณได้พื้นฐานการใช้เครื่องมือ คุณได้ทฤษฎีอะไรบางอย่าง แล้วแต่คุณจะกอบโกยเอานะ แต่สิ่งที่คุณต้องไปเพิ่มเติมมาคือ literacy ที่คุณต้องมีเอง หรือ สอง คือ guideline จากอาจารย์ อาจารย์อาจจะแบบเหมือนไม่สอนนะแต่ความจริงคือหา reference ให้เนี่ยมันคือการสอนรูปแบบหนึ่งนะ มันคือการทำให้คุณไปต่อยอดว่าอ๋อมันควรจะเป็นแบบนี้ ง่ายที่สุดเลยนะครับ ปัจจุบันมันจะมีตัวเครื่องมือในการทำเว็บก่อน ยังไม่ต้องเขียนโปรแกรมนะ ยังไม่ต้องอะไรเลย เราใช้พวกเว็บสำเร็จรูป แล้วเราลองไปดูลำดับการเรียงข้อมูลก่อน อาจจะใช้ตัวที่ชื่อว่า wix dot com ก็ได้ มันเป็นเว็บฟรีเนาะ หรือ Canva ปัจจุบันทำเว็บไซต์ได้ แต่ประเด็นคือลองไม่ใช่แม่แบบมันดูสิ คุณลองเริ่มจากหน้าสีขาวก่อนแค่แค่เป็นนักวาดภาพคือเริ่มจากกระดาษสีขาวอะคุณลองเริ่มดูก่อน เสร็จแล้วการจัดองค์ประกอบ การจัดองค์ประกอบคือจัดลำดับยังไง ถ้าต้องการจะแนะนำตัวหรือจะทำเว็บอะไรบางอย่างเนี่ย portfolio อยากจะบอกเด็กไปเลยว่า port ที่แนะนำตัวของคุณเป็นเว็บของคุณใช่นะ ถูกต้องดี แต่ผมอยากให้เพิ่มอีกสองหน้า เป็น port ที่คุณทำ mock ขึ้นมา เช่น อาจจะไม่ได้ไปรับจ้างจริงหรอก อาจจะแบบเช่นแบบอยากกินถั่วโก๋แก่ อยากไปทำเว็บให้ถั่วโก๋แก่อ่ะลองดีไซน์เล่นๆดูสิ ถ้าดีไซน์เว็บของถั่วขนมที่เราชอบเป็นยังไง หรือไปหาชุมชนอ่ะเราเป็นร้านเช่าจักรยาน เดี๋ยวเราลองดีไซน์ร้านเช่าจักรยานคือจินตนาการนะครับว่าเราจะดีไซน์แบบไหนเสร็จแล้วเนี่ยลองดูซิว่าไอ้เว็บเนี่ย มันมันครบองค์ประกอบไหม และองค์ประกอบแรกเนี่ยไม่ใช่เรื่องความสวยงามของเว็บนะ เรื่องความสวยงามมันเป็นเรื่องที่เราต้องคุยกันเยอะ แต่เข้ามาแล้วถ้าเป็นคนทั่วไปอยากจะเป็นใครก็ได้ ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยมันตรงความต้องการของเขาไหมเช่นถ้าเกิดคนคนหนึงต้องการจะเช่าจักรยาน เราดีไซน์มาเนี่ยหน้าแรกมันควรเจออะไร มันควรจะมีปุ่มจองเลยไหมหรือควรจะดูองค์ประกอบไหม ดังนั้นสิ่งที่อยู่ใน portfolio ของน้องๆเนี่ยเว็บทำได้ แต่ให้เริ่มจากกระดาษสีขาว สอง คือหน้าแนะนำตัวเองทำไปเลย แต่หน้าต่อไปคือเป็นตัวอย่างงานที่เราอยากจะทำและตัวอย่างงานที่เราทำไม่ใช่เรื่องความสวยงามนะ มันตอบโจทย์อะไรของคนที่เข้ามา ให้ตั้งโจทย์นี้ และเขียนลงในรายละเอียดเลยว่าเว็บนี้ดีไซน์เป็น mocking ขึ้นมาเป็นแบบจำลองนะ ตอบโจทย์คนให้เริ่มจากการตอบโจทย์คน ถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาจะได้อะไร เจออะไรและได้รับอะไร แล้วค่อยเรื่องความสวยงามค่อยกลับเข้ามา ค่อยอธิบายว่าใช้สีนี้เพื่ออะไร ใช้ภาพนี้เพื่ออะไร อันนี้สิ่งนี้มันจะตามมาทีหลังครับผม ให้เริ่มจากตรงนี้ สาม ส่วนครับ
ก่อนที่จะมาเรียนสายนี้ก็ได้รู้จักพี่ที่ทำงานในแนวนี้ครับก็ได้ได้แรงบันดาลใจจากเขาครับ
แรงบันดาลใจที่เราได้รับจากพี่คนนั้นมันคือเรื่องอะไรบ้าง
ก็พอได้เห็นพี่เขาทำงานในด้านสายนี้เราก็ได้เห็นประสบการณ์เขาแล้วก็แบบเขาดูแบบเท่ครับ
พอเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง
เรียนรู้การทำเว็บ แล้วก็พวก Front End Back End ดูว่าเขา Workflow ยังไงจัดการยังไง มีแผนการทำงานยังไง ที่จะสร้างเว็บขึ้นมาหนึ่งเว็บค่ะ
แนวโน้มอาชีพทางด้านนี้ค่ะยังเปิดกว้างอยู่ไหม
ยังเปิดกว้างอยู่ค่ะ แล้วก็คนน่าจะสนใจมากขึ้น มาทำงานกันเยอะขึ้นค่ะ
พิมพ์คำสั่งนี้ก่อนปิด head นะ link ซี เอส เอส นะผมค้างไว้ที่นี่ คุณกดไปก่อนผมได้เลย ผมตามไปได้ คุณไปก่อนผมเลย เคาะบรรทัดข้างล่างเยอะๆไม่เก่งก็เคาะเยอะนะครับ เก่งแล้วไม่ต้องเคาะนะเคาะครั้งเดียวพอ จริงๆมีหลายมหาลัยเลยนะครับที่เปิดสอนนะครับ เมื่อก่อนจะมีศัพท์หนึ่งอะ graphic design เนาะก็สื่อนฤมิตเมื่อก่อนจะใช้สื่อนฤมิตเป็นชื่อสาขาเนาะปัจจุบันมีชื่อตรงๆเลย Interactive Design Digital Art Computer Graphic Com Sci Computer Science เนี่ยพวกนี้มีหมดเลยครับ คือสามารถหยิบจับได้เพราะว่าเว็บมันเป็นองค์ประกอบของการทำตัว Interactive หรือสิ่งที่เรียกว่าดิจิตอลเมื่อไหร่เนี่ยเว็บมันเป็นองค์ประกอบแรกเลยที่เราต้องเจอ แล้วมันหนีไม่พ้นยังไงก็ต้องเจอครับ แต่เราจะต้องเลือกว่าเราจะเป็นสายไหน เช่น สมมุติถ้าเกิดเราจะมาเป็นเว็บแอปพลิเคชันเขียนโปรแกรมเนาะมันจะเป็นเรื่องการเรียนในเรื่องของ ไอ ที ละแต่ถ้าเกิดเราจะไป web design อย่างเดียวอ่าตรงนี้มันจะเป็นในเรื่องของการแบบว่าไปเรียนพวกสื่อนฤมิตไปเรียนคอมพิวเตอร์กราฟิก ไปเรียนสื่อเชิงโต้ตอบที่ไม่ใช่ coding นะสื่อเชิงโต้ตอบ Interactive Design แค่นั้นพอนะครับมันต้องแยก area กันอีกที ดังนั้นการเลือกหลักสูตรเนี่ยมันต้องมาดูชื่ออย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมาดูพื้นฐานโครงสร้างข้างในของหลักสูตรด้วย ว่าเอ้ยอันนี้มันจะเจออะไรบ้างนะครับการเราออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เนี่ยแน่นอนมันเจอดีไซน์แหละ แต่ถ้าเกิดมันบอกว่า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เรียนนิดเดียวแล้วมาเรื่องของการทำ develop back end front end เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเขียนโปรแกรมก็ต้องมาเลือก บางคนชอบดีไซน์อย่างเดียว บางคนชอบเขียนโปรแกรมด้วย บางคนชอบครอบคลุมทั้งหมด มันจะมีอาชีพหนึ่งที่เรียกว่า full stack นะ full stack คือได้ทั้งดีไซน์ได้ทั้งโค้ดเงินเดือนก็จะเยอะมากเลยสตาร์ทประมาณ สี่ ห้าหมื่นถึงแปดหมื่นนะแต่แต่ตอนนี้คือมันไปจุดนั้นมันต้องเป็นคนที่พร้อมไง มันต้องเป็นคนที่พร้อมและรู้ว่าตัวเองจะทำอะไรตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเริ่มเรียนเลย แต่ตอนนี้มันก็ยังแบ่งแยกกันอยู่ว่าสาย art กับสาย art สาย tech กับสาย tech ดังนั้นก็คือทุกสาขามีหมดครับผม รายได้เริ่มต้นเนี่ยจะสูงกว่า ไอ ที Support นะครับ ถ้าเป็นสายกราฟิกธรรมดาเนี่ยตอนนี้เฉลี่ยนะที่ผมเปิดบริษัทเองเนาะแล้วผมจ้างเนี่ยผมจะให้ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นถ้วนหรือ สองหมื่นสองพัน นะครับสำหรับสายดีไซน์นะ สาย coding ก็จะเป็น สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ทีนี้ประเด็นคือมันก็อยู่ที่ว่าพื้น พื้นฐานของของ rate เงินเดือนแต่ละองค์กรเนี่ยมันเท่ากันไหมนะครับถ้าถ้าต่ำกว่านี้ผมว่าก็ถือว่า น่าจะเจอต่ำสุดคือ หมื่นแปดพัน แหละคงไม่ต่ำกว่านี้แหละแต่จริงๆอ่ะ based on สองหมื่นเนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานเฉลี่ยณปัจจุบันนะครับจบใหม่อ่ะ สองหมื่น คือมาตรฐานเฉลี่ยเลยแต่มันก็อยู่ที่ผลงานด้วยนะถ้าเกิดคุณมี port น้อย port คุณไม่มีเลยหรือตัวตัวงานคุณไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยเป็นแบบเอาใช้ template ทั่วไปเนี่ย มันก็จะต่ำกว่านั้น <laughs> นะจริงๆคือถ้าเกิดเรามีผลงานดีมี port ที่ดีแล้วก็ตอบโจทย์ได้บอกที่มาที่ไปของงานดีไซน์ได้บอกที่มาที่ไปของการจัดลำดับ flow ได้นะครับทำ wireframe ตรงนี้ผมคิดว่ามันสตาร์ทที่ประมาณ สองหมื่น กว่าได้เลยแล้วก็อาจจะถ้าเป็นบริษัทต่างชาติอาจจะขึ้นไปได้อีกหนึ่งระดับเลยด้วยซ้ำอาจจะไปถึง สามหมื่น ขึ้นไปได้ด้วยครับผมตัวนี้ ไม่ห่วงเลยครับเพราะว่าหลักสูตรตอนนี้ใช่ไหมฮะถ้าถ้าเป็นคนดูหลักสูตรเองเนาะ เอ ไอ เนี่ยมันจะมาช่วยโค้ดนะครับมันมาช่วยโค้ดในสิ่งที่ graphic designer อยากจะได้แต่ทำไม่ได้ ดังนั้นตอนนี้มันมาช่วยงานเรามากกว่ามันมาลดงานเราสมมุติถ้าเกิดเรามีตัว framework ว่า Bootstrap เนาะเรามีดีไซน์ของเราเราดีไซน์ใน Figma เมื่อก่อนเราต้องดีไซน์ใน Figma เสร็จแล้วเราต้องไปตัด เอช ที เอ็ม แอล ตัด เอช ที เอ็ม แอล เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาจัดโครงสร้างเสร็จเราก็ต้องโยน เอ ไอ ว่าช่วยทำ style sheet ให้หน่อยให้มันสวยปัจจุบันนี้มันง่ายกว่านั้นครับคือเราดีไซน์ที่ Figma เสร็จ เราโยนรูปภาพเข้าไปให้ เอ ไอ เอ ไอ มัน gen ออกมาเป็นโค้ดให้เลยแล้วเอาไปวางถามว่าวางเนี่ยมันก็มีสองอย่างนะหนึ่งคือถ้าเรารู้ดีว่าอ๋อ tag นี้คืออะไรเพราะเราเรียนมาแล้วเราจะแก้งานจาก เอ ไอ ได้เร็วขึ้น กับอีกแบบหนึ่งคือเราเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลย โยน เอ ไอ เอ ไอ สั่งอะไรมาปุ๊บเชื่อหมดแก้ไม่ได้อ่ะมันก็อยู่ที่ว่าการมี เอ ไอ เนี่ยมันแบ่งแยกคนออกมาเป็นสองฝั่งเลยคือคนที่พร้อมกับคนที่เหมือนเดิมนะครับถ้าถ้าเป็นคนที่เหมือนเดิมคือ เอ ไอ บอกอะไรมาก็ copy เอาไปใช้ copy ใช้คนประเภทนี้ก็จะหายไปจากวงการงานเองนะครับดังนั้น การจะใช้ เอ ไอ ได้เนี่ย คุณก็ต้องรู้บางอย่างที่คุณรู้ก่อน ไม่งั้นมันบอกอะไรมาเราก็ไม่รู้แล้วเราก็ไม่รู้ตัวว่าเราไม่รู้นะครับหลายคนปัจจุบันผู้ใหญ่เองก็มีตอนนี้คือคิดว่าตัวเองรู้ดีแต่จริงๆไม่รู้เนี่ยปัญหานี้เยอะเลยการมี เอ ไอ เนี่ยทำให้มันตัดคนกลุ่มนี้ได้เลยเราจะรู้ว่าคนนี้จริงๆแล้วเขาไม่รู้เราตัดได้เลยมันจะทำให้เราชัดขึ้นกับอีกกลุ่มหนึ่งคือเฮ้ยดีไซน์ได้แล้วมันดีไซน์ตัวตัวโค้ดให้ด้วยเราไปแก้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 งานเสร็จไวคนกลุ่มนี้แหละครับที่จะอยู่ได้ไกลดังนั้นให้พยายามย้ายจากฝั่งขวามือของผมไปเป็นคนที่อยู่ซ้ายมือของผม จบเลย เอ ไอ จะช่วยงานนี้ไปได้ไกลเลยครับผม จริงๆถ้าบอกว่าเว็บเนี่ยมันยังอยู่เรื่อยๆนะแล้ว web designer ส่งผลนะใช่ไหมครับคนที่ยังหา branding ของตัวเองหรือร้านค้าหรือปัจจุบันเนี่ย เอส เอ็ม อี เยอะแยะมากมายเนี่ยเขาอยากทำเว็บเป็นนะและบางคนเริ่มรู้สึกว่า tool ปัจจุบันเนี่ยมันสามารถที่จะหยิบจับอะไรมาใช้เองเจ้าของธุรกิจเริ่มทำเองเริ่มรู้สึกว่าเออมันดีไซน์ได้เองแล้วแล้วก็ taste รสนิยมของการทำเว็บเนี่ยปัจจุบันคือมันแทบจะเหมือนกันหมดเลยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยการแข่งขันมันสูงดังนั้น การที่เราสามารถทำให้เว็บมัน stand out stand out คือโดดเด่นกว่าชาวบ้านเขา โดดเด่นกว่า template ที่มีเนี่ยแล้วคนอยากจะได้เนี่ยมันทำยังไงเนี่ยโจทย์ความสำคัญคือตรงนี้แหละเว็บดีไซเนอร์คือทำได้เหมือนกันหมดณปัจจุบันนี้ พื้นฐานเท่ากันณปัจจุบันนี้ ความรู้เท่ากัน reference เท่ากัน แต่มันจะงัดกันตรงที่เราจะมีอะไรที่มันโดดเด่นกว่าเขาไอ้คำว่าโดดเด่นก็คือนี่แหละ empathetics การทำ design thinking การการตอบโจทย์ว่าถ้าเข้ามาแล้วจะเจออะไรได้อะไรแล้วคนที่เข้ามาคิดคิดในมุมของคนที่เข้ามา ไม่ใช่คิดในมุมของเราดีไซน์นะเราดีไซน์เพื่อให้คนเข้ามาเจออะไร ไม่ใช่ว่าเราดีไซน์เพราะว่าเราชอบเพราะมันสวยดี นี่คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญ และปัจจุบันเนี่ยเว็บดีไซเนอร์ยังติดกับตรงนี้เยอะอยู่เหมือนกัน คืออยากดีไซน์ในสิ่งที่ตัวเองอยากดีไซน์ อยากทำในสิ่งที่คิดว่าตัวเองว่ามันสวย แต่ในความเป็นจริงแล้วมันต้องย้อนกลับไปว่าถ้า flow แบบนี้คนเข้ามาชอบแบบไหนเขาจะเจออะไรเนี่ยไปเริ่มจากตัวนี้ครับจะทำให้เรา stand out ขึ้นมาโดดเด่นกว่าคนอื่นเลยนี่คือความสำคัญของเว็บดีไซเนอร์คือมันเท่ากันหมดนะวันนี้เครื่องมือเท่ากันนะแต่มันเหลือแค่ว่าทำยังไงจะเป็นเว็บดีไซเนอร์ที่โดดเด่นกว่าคนอื่น จริงๆ อยากให้ผู้ชมได้อะไรจากรายการตอนนี้เนาะก็คืออยากจะบอกว่าเอ้ยคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดได้ดูคลิปนี้เนาะก็อยากจะได้บอกว่าผมอาจจะสร้างแรงบันดาลใจได้ไม่ดีเท่าไหร่นะแต่อย่างน้อยๆคือผมสามารถ guideline เส้นทางให้ดูว่าความเป็นไปได้ที่มันเกิดขึ้น และมันมีอยู่จริงนะครับ ตอนนี้ผมทำให้คุณเห็นแล้ว ตอนนี้คุณเห็นแล้ว ส่วนแรงบันดาลใจเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณต้องสร้างเอง และไปตามเส้นทางที่ผมบอก ซึ่งมันอาจจะมีวิถีทางที่มันแตกต่างกันไปนะครับ หน้าที่ของคนที่เป็นอาจารย์อย่างผมนะฮะเมื่อก่อนผมอาจจะต้องเขียนแผนที่ เขียนแผนที่ให้เขาเดินไปตามแผนที่ของผมหนึ่งไปสถานี A ต่อ B ต่อ C วันนี้หน้าที่ของอาจารย์ผมอะนะครับกับเด็กๆเนี่ยผมเป็นได้แค่เข็มทิศ ผมบอกแค่ว่าคุณต้องไปตรงนู้น แต่วิธีทางของคุณคุณไปได้เองเลย คุณเลือกเส้นทางที่คุณจะไปเลยแต่ขอให้คุณไปตรงนั้นเนี่ยหน้าที่ตอนนี้มันเปลี่ยนไป ดังนั้นที่บอกว่าแรงบันดาลใจผมอาจจะสอนได้ไม่ดีเท่ากับคนอื่น แต่ผมบอกทิศทาง จากเมื่อก่อนผมต้องบอก template ว่าควรจะไปแบบไหนกำหนดเส้นทางให้วันนี้ผมบอกแค่ทิศทาง ส่วนวิถีทางที่คุณจะไปมันอยู่ที่ตัวคุณเองว่าคุณจะไปได้เร็วหรือช้า หรือจะไปเส้นทางไหนก่อนแล้วอ้อมกลับมาก็ได้ ดังนั้นตอนนี้ครับผม ผมบอกทิศทางคุณแล้ว คุณไปให้ถึงทิศทางนั้นก็พอครับ